สวัสดีนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ทุกคนนะคะ วันนี้เราก็มาพบกันในเป็น EP ที่ 4 เนาะเป็นวิชาทัศนศิลป์6นะคะ วันนี้ก็จะเข้าเนื้อหากันเลยในสมัยรัตนโกสินทร์นะคะ แต่ก่อนอื่นเลยครูจะให้นักเรียนไปชมวิดีโอเกาะรัตนโกสินทร์ว่ามีที่มายังไงนะคะ ให้นักเรียนเตรียมตัวเปิดหนังสือเรียนเข้าสู่เนื้อหาได้เลยนะคะ
แผนที่ชาวตะวันตกเขียนอธิบายเส้นทางจากปากน้ำขึ้นมาจนถึงกรุงศรีอยุธยา เห็นความคดเคี้ยวของแม่น้ำเจ้าพระยา มีคลองเชื่อม คลองลัด ที่พระมหากษัตริย์ครั้งกรุงเก่า โปรดให้ขุดย่นเวลาเดินทางอำนวยความสะดวกแก่ผู้คนมาหลายร้อยปี โดยเฉพาะคลองลัดที่บางกอก ขุดขึ้นในสมัยสมเด็จพระชัยราชาธิราช เมื่อพุทธศักราช 2085 นำความเปลี่ยนแปลงความเจริญสู่พื้นที่นี้ต่อเนื่องมา ก่อนขุดคลองลัด ลำน้ำเจ้าพระยาไหลเข้าคลองบางกอกน้อย ผ่านตลิ่งชัน บางระมาด เลี้ยวออกคลองบางกอกใหญ่ หากแจวเรือใช้เวลาตั้งแต่เช้าจรดเย็น แต่เมื่อขุดคลองลัดใช้เวลาเพียงแค่หุงข้าวสุกเท่านั้น ต่อมาสายน้ำไหลผ่านคลองลัดแรงขึ้น กลายเป็นแม่น้ำเจ้าพระยา ลำน้ำเดิมเปลี่ยนสภาพเป็นคลองไป และทำให้ตำบลบางกอกเจริญขึ้นเป็นเมืองด่านการค้าของกรุงศรีอยุธยา ชื่อว่าธนบุรีศรีมหาสมุทร แต่คนทั่วไปยังคงเรียกว่าเมืองบางกอกหรือบางเกาะ เมื่อสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชทรงเลือกเมืองนี้เป็นที่ตั้งราชธานี กรุงธนบุรีจึงเป็นเมืองที่มีแม่น้ำผ่านกลาง เพราะมีคูน้ำกำแพงเป็นขอบเขตอยู่ทั้งฝั่งฟากตะวันตกและตะวันออกของแม่น้ำเจ้าพระยา ต่อมาพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชทรงสถาปนากรุงรัตนโกสินทร์ย้ายพระนครไปอยู่ทางฟากตะวันออกเพียงฝั่งเดียว เพราะมีชัยภูมิที่ดีกว่า สามารถขยายบ้านเมืองต่อไปได้อย่างกว้างขวาง โปรดให้ขุดคูเมืองใหม่ ขนานกับแนวคูเมืองเดิม เรียกว่า คลองรอบกรุง ขุดคลองเชื่อมคลองคูเมืองเดิมกับคลองรอบกรุงสองคลอง เรียกว่าคลองหลอด ขุดคลองใหญ่เหนือวัดสแกหรือวัดสเกต แยกจากคลองรอบกรุงไปออกแม่น้ำเจ้าพระยา เรียกว่าคลองมหานาค ขุดรากก่อกำแพงพระนคร ตามแนวคลองรอบกรุง มีป้อมปืนตามแนวกำแพง 14 ป้อม เรียงจากเหนือไปใต้ ภายในกำแพงพระนครโปรดให้สร้างพระราชวังหลวง วังหน้า วังหลัง วังเจ้านาย รายเรียงป้องกันพระนคร รอบกำแพงเมืองเป็นที่อยู่อาศัยของราษฎร เป็นย่านตลาดการค้า พระนครแห่งใหม่เมื่อสร้างแล้วเสร็จ พระราชทานนามว่ากรุงเทพมหานครบวรรัตนโกสินทร์ ในรัชกาลที่ 4 โปรดให้เปลี่ยนสร้อยเป็นกรุงเทพมหานครอมรรัตนโกสินทร์ แต่ผู้คนยังเรียกนามเดิมว่าบางกอก ในโอกาสสมโภชกรุงรัตนโกสินทร์ 200 ปี พุทธศักราช 2525 มีการตั้งคณะกรรมการ โครงการกรุงรัตนโกสินทร์ เพื่ออนุรักษ์โบราณสถาน ศิลปวัฒนธรรม ควบคุมการก่อสร้างการใช้ที่ดิน โดยเน้นอาณาบริเวณที่อยู่ในคลองคูเมืองเดิม เรียกว่าเกาะรัตนโกสินทร์ ถึงวันนี้กรุงรัตนโกสินทร์ได้ก้าวหน้าพัฒนาเป็นนครใหญ่ไปพร้อมกับมหานครต่างๆทั่วโลก ทั้งนี้ด้วยพระวิสัยทัศน์กว้างไกลของพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช และพระมหากษัตราธิราช แห่งพระบรมราชวงศ์จักรีทุกพระองค์ ที่ทรงเลือกทำเลที่ตั้งพระนคร และทนุบำรุงให้เจริญต่อมาอย่างเหมาะสมนั่นเอง
จากการที่เราได้ชมวิดีโอมาแล้วนะคะ เราก็จะเข้าสู่เนื้อหากันเลย สมัยรัตนโกสินทร์นะคะ เป็นยุคสมัยที่ฟื้นฟูบ้านเมืองนะคะ ตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 1 ถึงสมัยรัชกาลที่ 3 นะคะ ยุคสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้นนะคะ มีพศราวประมาณ 2325 ถึงพศ 2394 นะคะ การสถาปนากรุงเทพเป็นราชธานีแห่งใหม่เมื่อขึ้นครองราชย์ในพศ 2325 นะคะ พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชนะคะ ทรงโปรดเกล้าย้ายราชธานีแห่งใหม่จากกรุงธนบุรีนะคะ มายังฝั่งตะวันออกฝั่งซ้ายของแม่น้ำเจ้าพระยานะคะ และสร้างกรุงเทพเป็นราชธานีณที่นี้ค่ะ เหตุผลที่พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกนะคะ ทรงย้ายราชธานีหนึ่งเลยก็คือ พระราชวังเดิมของกรุงธนบุรีเนี่ยมีพื้นที่ที่คับแคบนะคะ เพราะว่ามีวัดขนาบทั้งสองด้านก็คือ วัดแจ้งกับวัดท้ายตลาดนะคะ ซึ่งยากแก่การขยายพระราชวังนั่นเอง 2 ก็คือความไม่เหมาะสมทางด้านภูมิประเทศ ก็เพราะว่าเนื่องจากฝั่งตะวันตกนะคะ เป็นราชธานีเดิมเนี่ย เป็นพื้นที่ท้องคุ้มนะคะ อาจถูกน้ำเนี่ยกัดเซาะตลิ่งและพังได้ง่ายนะคะ แต่ฝั่งตะวันออกของกรุงเทพน่ะเป็นพื้นที่ดินที่จะงอกขึ้นมาใหม่เรื่อยๆนะคะ 3 ก็คือความเหมาะสมต่อการขยายเมืองในอนาคตนะคะ ก็เพราะว่าพื้นที่ฝั่งตะวันออกนะคะ เป็นพื้นที่ที่ราบลุ่มกว้างขวางนะคะ สามารถขยายตัวเมืองไปทางเหนือและทางตะวันออกได้ค่ะ 4 กรุงธนบุรีไม่เหมาะทางด้านทำเลที่ตั้งยุทธศาสตร์ก็เพราะว่ามีแม่น้ำเจ้าพระยาผ่ากลางนะคะ เปรียบเสมือนเมืองอกแตกนั่นเอง สมัยรัตนโกสินทร์นะคะ ในช่วงแรกๆจะมีการฟื้นฟูบูรณะผลงานทางด้านทัศนศิลป์ในแขนงต่างๆนะคะ ที่ได้รับความเสียหายอย่างหนักจากสงคราม เมื่อคราวเสียกรุงครั้งที่2 เมื่อพ.ศ. 2310 นะคะ ให้ฟื้นกลับคืนมาเหมือนครั้งที่บ้านเมืองยังเจริญรุ่งเรืองนั่นเอง โดยพยายามบูรณะและรักษางานศิลปกรรมของชาติไว้ไม่ให้เสื่อมสูญไปนะคะ แต่ในขณะเดียวกันก็มีการติดต่อค้าขายสร้างความสัมพันธ์กับชาติตะวันตกและหลายๆชาตินะคะ ก็จะได้ทำให้ได้รับอิทธิพลจากทางด้านวัฒนธรรมตะวันตกเข้ามาด้วยเช่นกันนะคะ ด้านอุตสาหกรรมสำคัญของสยามในสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้นนะคะ คือการต่อเรือสำเภาเนื่องจากสยามเนี่ยอุดมไปด้วยไม้เนื้อแข็งเนื้อดีมีคุณภาพนะคะ เหมาะแก่การทำเรือนะคะ ผู้ที่ออกแบบสร้างเรือสำเภาก็คือช่างจีนั่นเองค่ะ สไลด์ต่อมานะคะ ศิลปะตะวันตกเนี่ยจะค่อยๆมีความสำคัญและมีบทบาทต่อรูปแบบการสร้างสรรค์ผลงานทัศนศิลป์ของไทยนะคะ เป็นอย่างมากนะคะ ในเวลาต่อมานะคะ จะสรุปความแตกต่างของผลงานทัศนศิลป์ในสมัยรัตนโกสินทร์ ย่อยๆเป็นดังนี้ก็คือ สมัยพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช หรือสมัยรัชกาลที่1นะคะ ถึงสมัยพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวสมัยรัชกาลที่3นะคะ ภาพรวมนะคะจะเป็นการฟื้นฟูผลงานทัศนศิลป์ที่ได้รับความเสียหายนะคะ ให้มีความเจริญรุ่งเรืองอีกครั้ง หรือมีการระดมช่างตามหัวเมืองต่างๆในสยามนะคะ ให้กลับมาช่วยเหลือฟื้นฟูบูรณะผลงานนะคะ แล้วก็จะมีการสร้างสรรค์ผลงาน ทัศนศิลป์ให้กลับมาฟื้นฟูเป็นจำนวนมากนะคะ ภาพตัวอย่างก็คือเป็นภาพจิตรกรรมนะคะ วัดโพบางโอนะคะ ต่อไปสไลด์ถัดไปเนาะ ต่อมาเลยก็คือนะคะ สมัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวในสมัยรัชกาลที่4นะคะ ถึงพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวสมัยรัชกาลที่7นะคะ จะมีการปรับตัวตามกระแสวัฒนธรรมที่มีการหลั่งไหลเข้ามานะคะ ผลงานทัศนศิลป์ก็มีการได้รับอิทธิพลเหมือนกันนะคะ จะมีการปรับตัวเช่นเดียวกันนะคะ ในด้านเทคนิควิธีการตลอดจนรูปแบบของผลงานที่มีความโดดเด่นมากนะคะ คือผลงานจิตรกรรมขัวอิงโขงนะคะ ตามรูปที่ครูให้ไปเลยนะคะนักเรียน จิตรกรรมขัวอิงโขงนะคะ ปลายรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวสมัยรัชกาลที่ 3 นะคะ มีอิทธิพลทางด้านวัฒนธรรมตะวันตก แพร่ขยายเข้าสู่สยามนะคะ สร้างความเปลี่ยนแปลงให้ศิลปกรรมไทยหลายๆแขนงเนี่ย โดยเฉพาะงานจิตรกรรมไทยที่เคยยึดแบบประเพณีนิยมสมัยอยุธยาตอนปลายนะคะ ให้มีการพัฒนาธงศิลปะแนวใหม่ค่ะ ศิลปินคนแรกนะคะที่ได้รับการยกย่องนะคะในฐานะเป็นผู้บุกเบิกจิตรกรรมไทยในยุคสมัยใหม่ก็คืออินขัวอิงโขงนะคะ เป็นพระภิกษุสงฆ์นะคะ เป็นผู้ที่มีความรู้ทางด้านศิลปะนะคะ ผลงานที่ยังคงหลงเหลืออยู่มาจนถึงปัจจุบันส่วนใหญ่ก็จะเป็นจิตรกรรมฝาผนังนะคะ ระยะแรกเนี่ยจะเป็นการสืบทอดประเพณีนิยมเดิมนะคะ แต่ต่อมาหลังๆเนี่ยเริ่มมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะคะ คือการผสมผสานแบบแพร่อิทธิพลทางด้านวัฒนธรรมตะวันตกนะคะ กับงานเขียนจิตรกรรมนะคะ จิตรกรรมผลงานสมัยขัวอิงโขงก็จะแสดงถึงความผสมผสาน ความกลมกลืนหรือสีและบรรยากาศมีความ กลมกลืนกันจะทำให้มีความสลัวของในภาพนะคะ สร้างความคิดอันเพ้อฝันเลือนลางเนี่ย ค่อยๆกระจ่างชัดขึ้นนะคะ ก่อให้เกิดจินตนาการแบบคอยตามนั่นเอง ต่อมาเราก็จะมาฟังประวัติขัวอิงโขงนะคะ นามที่ผู้คนทั่วไปเรียกพระอาจารย์อินนะคะ ซึ่งท่านเป็นจิตรกรที่ครองสมณเพศตลอดชีวิตนะคะ แต่เดิมเนี่ยท่านเป็นชาวจังหวัดเพชรบุรีนะคะ ที่บวชเป็นสามเณรตั้งแต่ยังเล็กนะคะ แม้มีพรรษาที่มากขึ้น ท่านก็ยังไม่ยอมผนวชเป็นพระ จึงมักถูกเรียกว่าสามเณรโขงหรืออินโขงนั่นเอง ซึ่งภายหลังได้เพี้ยนเป็นอิงโขงนะคะ ต่อมาท่านได้บวชเป็นพระที่วัดราชบูรณราชวรวิหารหรือวัดเรียบนะคะ ส่วนคำว่าขัวเนี่ย เมื่อท่านได้มีพรรษาหรือทรงภูมิความรู้ในหลายๆเรื่องนะคะ จนได้รับการนับถือจากเชื้อพระวงศ์บางพระองค์นะคะ ให้เป็นพระอาจารย์ ซึ่งเจ้านายสมัยก่อนนะคะ นั้นนิยมเรียกพระอาจารย์ว่าขัวนะคะ ผู้คนทั่วไปจึงเรียกนามพระอาจารย์อินว่าขัวอิงโขงนับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาค่ะ ต่อมาเราก็จะไปที่วัดโบสถ์เกศเชษฐารามนะคะ กับจิตรกรรมที่ถูกซ่อนไว้นะคะ จะเป็นจิตรกรรมที่ถูกซ่อนไว้ในซุ้มด้านตรงข้ามกับพระประธานนะคะ วัดโบสถ์เกศเชษฐาราม หรือชาวบ้านเรียกกันว่า วัดปากคลองตำบลคะนองอำเภอพระประแดงนะคะ จังหวัดสมุทรปราการนะคะ เป็นภาพจิตรกรรมขัวอิงโขงตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 3 นะคะ ถ้านักเรียนอยู่ใกล้ๆนะคะ หรือมีโอกาสเวลาดีๆ ก็สามารถแวะเข้าไปชมผลงานจิตรกรรมขัวอิงโขงได้นะคะ ต่อมานะคะงานทัศนศิลป์ที่สำคัญที่สร้างสรรค์ขึ้นมาในช่วงนี้นะคะ เด่นๆเลยก็คือการสร้างราชธานีแห่งใหม่ คือกรุงเทพมหานครนั่นเองนะคะ โดยจำลองแบบมาจากกรุงศรีอยุธยานะคะ เป็นการสร้างพระบรมมหาราชวัง วัดพระศรีรัตนศาสดารามนะคะ ด้านสถาปัตยกรรมนะคะ มีการสร้างตึกอาคารตามตะวันตก เช่น พระที่นั่งอนันตสมาคมกระทรวงกลาโหม กระทรวงการต่างประเทศนะคะ เดิมเป็นพระที่นั่งจักรีมหาปราสาทในพระบรมมหาราชวังนะคะ จะเป็นพระที่นั่งหินอ่อนสถาปัตยกรรมหินอ่อนแห่งแรกของสยามนะคะ จะมีการก่อสร้างด้วยหินอ่อนสีขาว ชั้นหนึ่งจากเมืองคาราราประเทศอิตาลีค่ะ สไลด์ถัดมานะคะจะเป็นวัดอรุณราชวราราม ราชวรมหาวิหารนะคะ เป็นวัดที่สำคัญยิ่งที่มีมาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาแล้วนะคะ อีกทั้งยังเป็นวัดประจำราชการพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยรัชกาลที่2นะคะ แห่งกรุงรัตนโกสินทร์นะคะ จะมีภาพอดีต แล้วก็มีภาพปัจจุบันนะคะ ให้นักเรียนได้ดูกันนะคะ สไลด์ต่อมานะคะ ก็จะเป็นศิลปะสมัยรัชกาลที่ 8 นะคะ จนถึงปัจจุบันนะคะ เป็นช่วงที่ได้รับวัฒนธรรมตะวันตกจากสหรัฐอเมริกานะคะ ผลงานทัศนศิลป์ก็จะมีการขยายตัวอย่างรวดเร็วนะคะ จะเป็นผลงานทางด้านสถาปัตยกรรมนะคะ มีการก่อสร้างอาคารบ้านเรือนนะคะ สำนักงานตามแบบตะวันตกนะคะ ได้รับความเป็นนิยมเป็นอย่างมากนะคะ อันนี้ก็จะเป็นรูปพระที่นั่งจักรีมหาปราสาทนะคะ ในพระบรมมหาราชวังนะคะ สร้างขึ้นเมื่อพ.ศ. 2419 นะคะ ลักษณะองค์พระที่นั่งเป็นสถาปัตยกรรมตามยุโรปนะคะ ส่วนหลังคาใช้รูปแบบสถาปัตยกรรมไทยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นภาพกระทรวงกลาโหมด้านสถาปัตยกรรมในสมัยรัตนโกสินทร์นะคะ จะมีการสร้างตึกอาคารตามตะวันตกนะคะ สร้างขึ้นเมื่อวันที่ 8 เมษายน 2430 นะคะ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะคะ ทรงสถาปนากรมยุทธนาธิการนะคะ ขึ้นที่บริเวณโรงทหารหน้านะคะ ซึ่งปัจจุบันก็คือ ศาลว่าการกลาโหมนะเป็นจุดเริ่มต้นของการดำเนินงานในกิจการทหารสมัยใหม่นะคะ ให้มีความเป็นสากลทัดเทียมกับนานาอารยประเทศนะคะ พร้อมที่จะเผชิญหน้ากับภัยคุกคามจากประเทศมหาอำนาจในยุคล่าอาณานิคมค่ะ สำหรับงานด้านสถาปัตยกรรมนะคะ ก็จะเป็นผลงานที่มีการพัฒนามาอย่างต่อเนื่องนะคะ คือสนามบินสุวรรณภูมิที่เราจะเห็นได้ชัดนะคะ ก็จะมีการก่อสร้างตึกอาคารนะคะ สมัยใหม่ที่มีการออกแบบอย่างทันสมัยตามแนวตะวันตกนะคะ โดยเน้นในการสร้างสู่ที่สูงนะคะ เพื่อเพิ่มขึ้นในการใช้สอยแทนแนวราบนะคะ อาคารสนามบินสุวรรณภูมินะคะ เป็นสถาปัตยกรรมสมัยใหม่นะคะ ที่นำเอาผลงานศิลปกรรมไทยเข้าไปช่วยประดับตกแต่งในพื้นที่บางส่วนนะคะ ให้มีความสวยงามมากขึ้นค่ะ ส่วนชิ้นงานใน EP ที่ 4 นะคะ จะให้นักเรียนหาผลงานในสถาปัตยกรรมในสมัยรัตนโกสินทร์นะคะ หาภาพมา1ภาพและเขียนความประทับใจ 3-5 บรรทัดนะคะ มาคนละ1สถานที่นะคะ เขียนลงในกระดาษ A4 นะคะ ย้ำว่าเขียนลงในกระดาษ A4 3-5 บรรทัด อันนี้เราครูก็จะยกตัวอย่างในผลงาน EP ที่ 4 ขึ้นมานะคะ จะทำเป็นตัวอย่างมาให้นักเรียนเห็นได้ชัดเจนเลย ก็คือให้นักเรียนหาผลงานสถาปัตยกรรมนะคะ ในช่วงยุคสมัยรัตนโกสินทร์นะคะ เขียนความประทับใจ 3-5 บรรทัด ย้ำว่า 3-5 บรรทัดนะคะ มาคนละ1สถานที่แค่1สถานที่เลยนะคะ เราต้องเขียนชื่อนามสกุลนะคะ ชั้นไหนม.อะไรนะคะ เลขที่เท่าไหร่นะคะ ส่งวิชาทัศนศิลป์6นะคะ โดยที่คุณส่งชื่อคุณครูวันเพ็ญโอเคไหมคะ โดยที่เราจะหาชื่อสถานที่ในสมัยศิลปะในสถาปัตยกรรมสมัยยุครัตนโกสินทร์นะคะ มา1ภาพแล้วก็เขียนความประทับใจ ดังที่ครูทำตัวอย่างให้ดูเลยนะคะ 3-5 บรรทัดโอเคไหม1สถานที่นะ โอเค วิธีการส่งนะคะ ครูก็จะโพสต์ลงใน Google Classroom นะคะ แล้วให้นักเรียนเนี่ยส่งกลับมาใน Google Classroom ของคุณครูวันเพ็ญคุณวงศ์หรือว่าของคุณครูเอนะคะ มีเวลาภายในวันที่ 5 กุมภาพันธ์นะคะ พ.ศ. 2564 นะคะ โดยครูจะมีภาพตัวอย่างของนักเรียนที่ส่งผลงานไว้นะคะ จะมี2ภาพคือจะให้นักเรียนถ่ายภาพรูปที่1ก็คือรูปผลงานนะคะ ส่วนรูปที่2ก็จะให้ถ่ายกับตัวนักเรียนเองแล้วก็ผลงานเป็นรูปที่2นะคะ ส่วนในชิ้นงานนั้นนะคะ จะให้นักเรียนเก็บไว้นะคะ แล้วนำกลับมาส่งในวันที่มีการเรียนการสอนหรือว่าเปิดเรียนตามปกตินะคะ ส่งในห้องศิลปะที่โรงเรียนวัดทรงธรรมได้เลยค่ะ